เป็นเพลงที่หนูแต่งขึ้นมาเองค่ะ เดี๋ยวก่อนนะเพราะฉะนั้นหนูอยากจะแบบมา เล่าให้ฟังก่อนว่าเพลงนี้นะคะเป็นแบบเพลงเกี่ยวกับอะไร ตั้งแต่ที่หนูเริ่มทำงานมานะคะ มันมีช่วงเวลาที่แบบที่เหนื่อยที่ท้อ แบบหนูเชื่อว่าทุกคน น่าจะเคยรู้สึกแบบนี้ ไม่ว่า เราจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบพอแล้วไม่เอาแล้วอะอยากจะหนีจากตรงนี้ออกไปให้ไกลที่สุดอะค่ะ แต่ ตั้งแต่ที่หนูรู้จักทุกคนนะคะหนูได้ รู้จักคำว่าเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่อไปนะ แต่ว่าหนูได้รับกำลังใจมากมายจากทุกคนแล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ อยากอยู่ตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าทุกคนจะเจออุปสรรคอะไรนะคะ หนูก็อยากให้ทุกคนข้ามผ่านมันไปด้วยกันนะคะ อย่าจมอยู่กับความเศร้าให้มากนัก มาจมอยู่กับความน่ารักของต้นดีกว่านะคะ ค่ะ แล้วเพลง ค่ะ เพลงนี้นะคะคือเพลงที่ Tonnam แต่งมาจากการเดินทางของ Tonnam นะคะ มีชื่อว่าระยะทางระหว่างฉันกับฉันค่ะ ท่ามกลางผู้คนที่เดินวนเวียนว่ายมองไปที่ใดไม่เคยมีใครมาเข้าใจเสียงของผู้คนต้องมานั่งทนสับสนวุ่นวายอยากไปให้ไกลแต่ในใจยังเกิดคำถาม ว่าฉันต้องทำยังไง กี่ร้อยไมล์ที่เดินกี่หนทางต้องไปภูผาชันเท่าไรขอบฟ้าที่ว่าไกลแต่เหมือนไง สุดแรงของฉันมันพอไหมยังไม่รู้เลยแต่แล้วทางที่เดินกลับย้อนมาตรงที่เดิมอยู่วกเวียนและวนกลบเสียงข้างในหัวใจเหนื่อยเหลือจะทน อยากจะบินหนีไปให้พ้นในวันนี้จึงออกเดินทางไกล ที่เหลือไกลไกล โลกแสนจะกว้าง ชีวิตคนเราต้องเจออะไรอีกมากมายจะดีหรือร้ายสักวันมันจะผ่านไปจะล้มเท่าไรก็ลุกขึ้นมาใหม่อย่างน้อยได้เรียนรู้ว่าชีวิตคืออะไรแต่ในใจยังคงหวั่นไหว สุดท้ายต้องทำเท่าไร กี่ร้อยไมล์ที่ ที่เดินกี่หนทางต้องไปกี่ผาชันเท่าไรขอบฟ้าที่ว่าไกลกว่านี้ยังไง สุดแรงของฉันมันพอไหมยังไม่รู้เลย แต่แล้วทางที่เดินก็ย้อนมาตรงที่เดิมยิ่งวกเวียนและวนส่งเสียงข้างในหัวใจไม่เหลือจะทน อยากจะบินหนีไปให้พ้นในวันนี้จึงออกเดินทางไกล กี่ล้านปลายทางโลกแสนจะกว้าง อุปสรรคของการเดินทางมันคงไม่ใช่สภาพอากาศคนเราจะไปได้ไกลเท่าไรมันวัดกันที่สภาพจิตใจบนโลกที่แสนจะไกลจะวิ่งไปไกลก็วนมาจุดเดิม จะวิ่งจะหนีกันไปเท่าไรยังไงคนเราก็ต้องเผชิญโย ขอบคุณค่ะ